เติมเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมนะครับอันนี้ต้องถามก่อนมีใครไปเปิดอ่านแล้วบ้างมีไหมตอบชื่นใจหน่อย มีไหมครับ ไม่มีเลยนะครับก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับหน้าที่ยี่สิบสามจากนั้นเป็นต้นไปนะครับดนตรี นะครับตั้งแต่ว่าทำ เดี๋ยวขอเวลาสิบห้านาทีนะสปีดแป๊บนึง ไม่ไม่พูดได้อ่านะครับ ดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมนะครับก็ล้วนมีที่มาที่ไปนะครับหลายเหตุหลายปัจจัยด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับดนตรีเนี่ยมันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของทุกๆประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมันมีมานานแล้วอะไรแบบนี้นะครับปัจจัยแรกนะคือปัจจัยทางความเชื่อ นะครับปัจจัยทางความเชื่อนะครับซึ่งมันเป็นที่ความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับความเชื่ออะไรมาอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะของประเทศไทยเรานี่เองนะครับความเชื่อเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมนะครับ เกี่ยวกับของดนตรีไทยของเรานะครับอย่างเช่นวัฒนธรรมกรีกเขาก็มีนะครับแทบจะมีทุกวัฒนธรรมนะครับดนตรีก็เป็นเขาเรียกเป็นศาสตร์นะครับที่เกี่ยวข้องกับดนตรีในการลัทธิความเชื่อนะครับของพวกนี้นะครับอย่างที่สองก็คือปัจจัยจากศาสนา นะครับทุกศาสนาก็มีดนตรีเกี่ยวข้องนะครับ วิถีชีวิตเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนนะครับพิธีกรรมทางศาสนานะครับเสียงดนตรีเป็นเสียงที่ ถูกให้ความสำคัญมากถ้าถ้าพูดง่ายๆเกิดเป็นการเหมือน ประกอบเพื่อความขลังนะครับเพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นการจรรโลงใจนะครับ เสียงสวดหรือเสียงอธิษฐานนะครับก็อย่างเช่นนะครับครูเคยไป สำรวจนะครับดนตรีในแต่ละศาสนานะครับก็อย่างเช่นศาสนาคริสต์นะครับคริสต์ก็จะมีการสวดเขาเรียกสรรเสริญนะเอาอะไรนะอะไรพระเจ้าอะไรสักอย่างถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ของ อ่าของพราหมณ์ก็จะมีดนตรีในพระราชสำนักนะครับก็จะใช้บรรเลงประกอบในพิธีกรรมด้วยอีกเช่นกันนะครับอันต่อไปก็เป็นปัจจัยจากวิถีชีวิต นะครับ วัฒนวิถีชีวิตนะครับก็ มนุษย์เนี่ยนำมามีบทบาทในการดำเนินชีวิตอย่างเช่นถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับราชวงศ์เกี่ยวกับสถาบันเบื้องสูงนะครับก็งานพระราชพิธีสมโภชขึ้นพระอู่นะครับ ก็ อย่างเช่นล่าสุดก็จะเป็นของ อ่างานสมโภชขึ้นพระอู่ของสมเด็จพระเจ้าลูก ยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรนะครับอ่า ไม่ใช่นั้นชื่อเปลี่ยนแล้ว อ่าไม่บดีมีคุณครูที่ปรึกษาพวกเรามานั่งร่วมวงอยู่ด้วยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับอ่านะครับก็ปี่พาทย์มอญในการบรรเลงประกอบในงานศพนะครับอันต่อไปก็เป็นปัจจัยจากเทคโนโลยีนะครับที่ปัจจุบันก็มีความก้าวล้ำนะครับมันก็เรียกว่าอ่า ทันสมัยไปมากแล้วนะครับในการที่จะมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับกับเทคโนโลยีพวกนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นวัฒนธรรมของดนตรีไทยโดยตรง นะครับ วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับ ดนตรีไทยโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าปัจจัยทางวัฒนธรรมของ ดนตรีไทยนะครับที่มีการสืบทอดมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่นนะครับในช่วงหลายอายุคนนะครับก็มีการหล่อหลอมดนตรีไทยนะครับให้มีลักษณะเด่นไม่เหมือนชนชาติใดๆนะครับแล้วก็ดนตรีไทยแบบฉบับดนตรีไทยแบบแผนดนตรีไทยในราชสำนัก นะครับก็มาจากสิ่งเหล่านี้ นะครับวัฒนธรรมของดนตรีไทย อันต่อไปก็เป็นลักษณะเด่นของ เครื่องดนตรีนะครับลักษณะเด่นของเครื่องดนตรี นะครับโอ้ย โอ้เห็นภาพแล้วครูตกใจไปเลย นี่ถ้าครูจอมหลอกครูจะไม่ว่าเลยนะ ใครขึ้นเนี่ยอ่า ถ้าครูจอมหลอกครูไม่ว่าเลยว่าเหมาะสมนะ จอม อ่ะนะครับลักษณะเด่นของเครื่องดนตรีนะครับเพราะว่าประเทศไทยของเรานะครับมันอาศัยอยู่กับธรรมชาตินะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับก็จะมีเขาเรียกว่าป่าไม้นะครับไม้เบญจพรรณอะไรเยอะแยะมากมายนะครับไม้ใหญ่ไม้ชิงชันไม้สักไม้พยุงไม้ประดู่ไม้ อ่า ไม้ขนุน นะครับก็ของพวกนี้ก็จะนำมาเขาเรียกว่าถูกดัดแปลงนะครับ ให้เป็นเครื่องดนตรีที่มีรูปร่างสวยงามนะครับเครื่องดนตรีไทยส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับไม้ใหญ่พวกนี้เกี่ยวข้องกับสัตว์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับ สัตว์อ่าขอโทษครับเกี่ยวข้องกับ ต้นไม้นะครับอย่างแรกง่ายๆเลยนะครับกะลามะพร้าว นะครับก็นำมาดัดแปลงเป็น กะโหลกซออู้นะครับส่วนที่ขยายเสียงของซอออกมาก็ต้องคัดพิเศษนะไม่ใช่ว่าเอาลูกไหนก็ได้นะครับก็ อ่านะครับก็เป็นการแกะสลักพระพิฆเนศอ่านะครับนี่ก็เสียงเวลาสีซอก็เสียงจะออกทางนี้นะครับด้านหนังหน้าซอจะเป็นหนังลูกวัวนะครับด้านขวานะครับก็จะเป็นซอด้วงนะครับหนังหน้าซอก็จะ ทำจากหนังงูเหลือมนะครับหนังซอด้วงตรงนี้อ่าหนังหน้าซอนะครับซอด้วงนะครับที่ซออู้ซอด้วงบรรเลงคู่กัน นะครับซออู้ซอด้วงนะครับอันต่อไปก็จะเป็น อ่าเครื่องดนตรีที่ทำมาจากไม่ใช่ทำมานะครับก็นำ มุกมุกไฟหรือว่าเปลือกหอยนะครับที่เราดูเหมือนไม่มีค่าเลยอ่านะครับโชว์รูปตัวเองหน่อยนะครับสมัยวัยรุ่นนะครับก็เป็นเครื่องตีที่เขาเรียกว่าประดับมุกไฟประกอบมุกนั่นเองนะครับก็จะมีราคาแพงนะครับราคาแพงอยู่พอสมควร นะครับเครื่องดนตรีไทยประกอบมุกไฟนะครับอันนี้นะครับและเครื่องดนตรีไทยส่วนใหญ่นะครับก็มาจากภูมิปัญญานะครับมาจากการดำรงชีวิตอยู่นะครับแล้วก็มีการสร้างสรรค์ให้งดงาม เหมือนเห็นอยู่นะแต่ว่าวันนั้นลูกใครใช้อยู่
ถ้าเป็นมัน ยืมทียืมที
ไม่มีอ่ะ
แก้วกับพี่อู
เหมือนใช้ใช้อยู่แต่ว่า
โจทย์นะ
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องตีที่เขาเรียกประดับประดับมุกนะครับก็เป็นเอกลักษณ์เป็นลักษณะเด่นต่อไปลักษณะเด่นในเรื่องของด้านองค์ประกอบได้ไหม ด้านองค์ประกอบของดนตรีไทยเลยเรื่องแรกก็คือเรื่องของระบบเสียงนะครับระบบเสียงของดนตรีไทยนะครับก็จะมีทั้งหมดเจ็ดเสียงด้วยกัน ถูกแบ่งให้มีระยะห่างระหว่างเสียงเท่ากันโดยตลอดนะดนตรีไทยนะครับจะมีความแตกต่างจากดนตรีสากลนะครับเสียงมันจะขี่กันอยู่มันจะไม่เท่ากันเพราะเหตุนี้เวลาจะบรรเลงร่วมกันเนี่ยก็จะ
ถ้าถ้าไม่ยังไง คือถ้าเกิดว่าในสัปดาห์นี้พี่
จะทำให้ดนตรีไทยสากลเนี่ยเวลาจะผสมรวมกันเนี่ยก็ต้องยึดดนตรีสากลเป็นหลักเราก็ต้องปรับหาเขานะครับนี่ในในของเรื่องส่วนตรงนี้นะครับ
แล้วตกลงน้องหักพี่แก๊ปไอ้น้องแก๊ปสุดนะตกอยู่ตอบบอกเพราะเดี๋ยวพี่จะได้แจ้งรองเลย ค่ะ
ต่อไปนะครับในเรื่องของจังหวะนะครับที่เป็นลักษณะเด่นของดนตรีไทย จังหวะ แรก
อ๋อไม่เป็นไรนะก็ไม่เกี่ยวกับเรา
จังหวะชิง นะครับ
ไม่หมดอะไร
จังหวะชิงเป็นเครื่องดนตรี
งดเขาแจก แจกหนังสือเฉย
ที่ใช้บรรเลงประกอบจังหวะนะครับชิงมีสองเสียงสองเสียงสองฝาเสียงชิงและเสียงฉับนะครับ จังหวะชิงก็จะมีอัตราจังหวะสามชั้นสองชั้นแล้วก็ชั้นเดียวช้าปานกลางและเร็ว นะครับ อันต่อไปก็เป็นจังหวะหน้าทับ ซึ่งถือเป็นจังหวะที่มีอ่าเขาเรียกว่ามีความสำคัญมากอีกเช่นกันนะครับจังหวะหน้าทับ ด้านซ้ายสุดเรียกว่าโทนรำมนาตรงกลางเรียกว่ากลองแขกนะครับและกลองสองหน้านี้เป็นเครื่องตีที่ตีด้วยมือทั้งหมดเลยนะครับจังหวะหน้าทับ ควบคุมจังหวะอาจจะมีอัตราจังหวะลดหลั่นกันลงไปนะครับหน้าทับหลักก็คือหน้าทับปรบไก่และหน้าทับสองไม้นะครับก็จะมีอัตราจังหวะสามชั้นสองชั้นชั้นเดียวเหมือนกันมันก็จะสอดคล้องกับจังหวะของชิงนะครับในการควบคุมจังหวะให้กับวงดนตรีไทยนะครับอันต่อไปวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้านของไทย นะครับดนตรีพื้นบ้านก็จะหมายถึงดนตรีที่ใช้บรรเลงในแต่ละท้องถิ่นแต่ละภูมิภาคนะครับเป็นกิจกรรมที่มีบทบาทอยู่ในสังคมของเรานั่นเองแต่ละชุมชนแต่ละท้องถิ่นก็จะเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดเด่นของเขานะครับประเทศไทยของเราก็แบ่งออกเป็นสี่ภาคนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการแสดงเหนือกลางอีสานใต้ นะครับไปดูภาคแรกกันเลยนะครับภาคเหนือนะครับภาคเหนือพอนึกถึงภาคเหนือก็ต้องนึกถึงความอ่อนช้อยสวยงามการพูดก็จะสำเนียงช้านะครับ ภาพที่ดูก็จะเป็นลักษณะของการแสดงกลองสะบัดชัยนะครับเครื่องดนตรีก็อย่างเช่นพวกปี่จุมสล้อนะครับพวกนี้ก็การแสดงของทางภาคเหนือเขานะครับอันต่อไปเป็นของภาคกลางนะครับภาคกลางเนี่ยจะเป็นในส่วนของเรื่องของ อ่า กลองยาวนะครับภาพที่ดูกลองยาวหรือว่าการแสดงระบำเถิดเทิงอะไรพวกนี้นะครับกลองยาวนะครับแล้วก็อีกอย่างที่เราอาจจะคุ้นชินก็คือแตรวงนะครับแตรวงเนี่ยเป็นดนตรีที่รับวัฒนธรรมมาจากเครื่องดนตรีจากตะวันตกนะครับเพียงแต่เรานำมาบทเพลงนำมาบรรเลงในรูปแบบของเพลงไทยมันก็ให้ความสนุกสนานครื้นเครงกันนะครับลักษณะของแตรวง นะครับอันต่อไปก็เป็นลักษณะของภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็คือการแสดงโปงลางหรือว่าวงโปงลางนั่นเองก็จะมีเครื่องดนตรีที่เด่นชัดก็คือโปงลางพวกแคนพวกนี้นะครับ อันต่อไปอันสุดท้ายคือภาคใต้นะครับบ้านเราเองภาคใต้นะครับวัฒนธรรมของภาคใต้บ้านเราอาจจะเป็นไทยเขาเรียกอะไรนะไทยพุทธไทยมุสลิมไทยจีนอาจจะมีผสมผสานอยู่เยอะพอสมควรนะครับของบ้านเรานะครับลักษณะของภาคใต้ก็จะเขาเรียกว่าเหมือนห้วนๆกันหน่อยนะในการแสดงในการทั้งทั้งหลายอย่างเช่นการแสดงมโนราการแสดงหนังตะลุง นะครับ อ่าวงที่ดูเป็นวงรองแงงนะครับก็ได้รับแบบอย่างมาจากการเต้นรำของชาวสเปนนะครับหรือว่าโปรตุเกสมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับก็จะมีพวกของอ่ะระนาอารามานาไวโอลินพวกนี้ นะครับ แล้วก็กีตาร์เข้าไปด้วยนะครับนี่เป็นลักษณะของวัฒนธรรมของดนตรีในแต่ละภูมิภาคนะครับต่อไป ในเรื่องของหน้าสามสิบสี่อันนี้ครูจะมอบหมายให้เป็นงานเป็นการบ้าน นะครับหน้าสามสิบสี่นะถ้าใครเปิดหนังสือดูอยู่
ไม่จริงๆถามว่าจะจะจะรับประบริหารสุขได้ไหมได้แม่เขาเลย
นะครับดนตรีชนชาติอื่นๆนะครับในภูมิภาคอาเซียนแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับอันนี้จะให้ทำเป็น mind map นะครับเป็น mind map เป็นผังความคิดเป็นสรุปนะครับคนละหนึ่งแผ่นก็พอจะเขียนก็ได้แล้วก็ถ่ายหรือว่าจะทำเป็นออกแบบเป็น Photoshop เป็นฉันว่าอะไรครูได้ทั้งหมดได้ทั้งหมดเลยจะ วางรูปแบบแนวทางไงได้ทั้งหมดเลยนะครับก็อย่างเช่นเมียนมาเราจะสรุปเป็นยังไงเป็นการแสดงมีวงดนตรีไซวายมีพินซองก๊อกอะไรก็ว่ากันไปนะครับอากัมพูชามีกระแสเตียมีวงพินเพียดอะไรแบบนี้ลักษณะก็จะคล้ายกับเหมือนของปี่พาทย์มันก็มีการ ดัดแปลงทั้งเครื่องดนตรีทั้งรูปแบบ รูปแบบวงนะครับก็ทั้งจีนทั้งลาวอะไรก็ให้เราเขียนสรุปมานะครับจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ให้ดูดีที่สุดนะครับวิธีการส่งก็จะให้รวบรวมเป็นไฟล์เดียวกันนะครับก็ต้องมีคนหนึ่งนะที่เป็นผู้นำเป็นความรับผิดชอบนะครับในการที่จะรวมไฟล์รวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับก็ แต่หรือว่าจะอัพเป็นไดร์แล้วก็ส่งลิงก์มาทีเดียวไม่ใช่ว่าต่างคนต่างอัพให้ครูนะครับมันก็จะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงก็เลยว่าให้เราได้เตรียมภายในห้องกันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะส่งลิงก์คำว่าส่งลิงก์เนี่ยให้ส่ง สักครู่หนึ่ง ให้ส่งภายในวันศุกร์หน้าก่อนเวลาบ่ายสามเอาห้องเราต่อเวลาให้สิบห้านาทีก่อนบ่ายสามนะครับก็เขาเรียกว่าปล่อยตัวนักแสดงปล่อยลิงก์มาในคาบก่อนหมดคาบได้เลยนะครับงานคิดว่าคงมีคุณภาพอยู่แล้วนะระดับห้าทับหนึ่งนะครับคงไม่ซ้ำกับห้องอื่นคงไม่แจ็คพอต อ่ามีครูที่ปรึกษาฝากบอกว่าอย่าให้เสียชื่อครูนะครับขออย่างเดียวอย่าแปะรูปครูที่ปรึกษามาก็พอนะครับแค่ครูเห็นในโปรไฟล์ก็ตกใจหลอนอยู่พอสมควรแล้วนะครับก็หวังว่าทำงานคงมีคุณภาพแล้วก็เหมาะสมกับค่าน้ำหนักคะแนนนะครับครูไม่หาอะไรทั้งสิ้นให้สิบเลยงานชิ้นแรกนะครับให้สิบเลยนะครับไม่หาปวดหัวนะครับทำให้ทันเวลาให้ตรงเวลาให้มีคุณภาพครูให้แน่นอนนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการให้คะแนนให้เต็มที่ไม่อั้นนะครับ โอเคในส่วนของเรื่องภาระงานตรงนี้มีใครจะถามหรือสงสัยตรงไหนไหมครับถามมาได้เลยห้าทับหนึ่งครับว่ามาได้เลยครับ มีไหมเอ่ย
พิมพ์ได้ใช่ไหมคะ
พิมพ์ได้ครับผมได้ทั้งหมดได้ทุกรูปแบบครับขออย่างเดียวอย่าไปถ่ายเอกสารของเพื่อนหรือใช้ไฟล์เดียวกับเพื่อนมาแค่นั้น
น้องเพชรได้ได้ตรวจกันหรือยังอ่า สารพันการหาร ยังดี
ไม่มีใครถามอะไรนะ โอเคถ้ามีใครถามอะไรเดี๋ยวไว้เจอกันสัปดาห์หน้าอ้าวลืมอีกหนึ่งเรื่องอย่าลืมห้าทับหนึ่งเตรียมขลุ่ยเพียงอไว้ได้เลยนะครับเราคงจะได้เป่ากันในไม่ช้านี้แล้ว นะ